สวัสดีปีใหม่ไทยครับ วันนี้เทศกาลสงกรานต์นะครับ อาจารย์ดรภูชิสส์นั้นได้มีโอกาสมาสัมผัสบรรยากาศต่างๆที่หนองจอก เห็นบรรยากาศที่ทำให้พวกเราได้เห็นนะครับว่าประเพณีสงกรานต์วันครอบครัววันผู้สูงอายุมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง และตอนนี้ครับดรภูชิสส์ ศรีเจริญนะครับได้มีโอกาสเอ่อลงรับสมัครรับเลือกตั้งนะครับเป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคไทยก้าวหน้า หมายเลขที่ ห้าสิบห้า ขณะนี้ผมเป็นเลขาธิการพรรคไทยก้าวหน้า ก็เลยอยากจะขอให้ประชาชนคนไทยนะครับได้พิจารณานะฮะนักการเมืองปัจจุบันนี้ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างครับ เราต้องการอยากเข้ามาขับเคลื่อนบางสิ่งบางอย่างกับชาติบ้านเมือง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจสังคมการเมืองสิ่งแวดล้อม หรือแม้แต่เรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ภาคนโยบายของภาครัฐเนี่ยนะครับมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ อยากเห็นประชาชนคนไทยนะครับได้มีความตระหนักรับรู้ในการที่จะเห็นความสำคัญของการเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับ สิบสี่ พฤษภาจะถึงนี้นะครับ อย่านอนหลับทับสิทธิ์นะครับ เชิญชวนประชาชนคนไทยทั่วประเทศนะครับ เลือกพรรคไทยก้าวหน้าเบอร์ ห้าสิบห้า ดรภูชิสส์จะรับอาสารับใช้ประชาชนคนไทยทั่วประเทศครับ แล้วก็สิ่งสำคัญนะครับ เนื่องจากเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ขอให้ทุกท่านนั้นมีความปลอดภัย อุดมสมบูรณ์ทุกๆสิ่งทุกอย่างครับ เดินทางไปต่างจังหวัดนะฮะไปภารกิจต่างๆนั้น กลับมายังสถานที่ที่ท่านอยู่นะฮะให้เกิดความสมบูรณ์พูนสุขมากที่สุดสำคัญที่คือชีวิตต้องมีความปลอดภัยครับ อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ เลือกพรรคไทยก้าวหน้าเบอร์ ห้าสิบห้า ครับ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างสมบูรณ์ที่สุดครับ ดรภูชิสส์รับประกันครับ สวัสดีครับท่านครับ